ชั้นเรียนแห่งชีวิต วันที่ หกสิบ แบบอย่างของพระเยซู ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่า เพราะพระเจ้าทรงใช้ท่านสำหรับเหตุการณ์เช่นนี้ เพราะว่าพระคริสต์ก็ได้ทรงทนทุกข์ทรมานเพื่อท่านทั้งหลาย ให้เป็นแบบอย่างแก่ท่าน เพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ คำว่าแบบอย่างในตอนนี้มาจากคำกรีกว่า ฮิวโปเครมอส ซึ่งหมายถึงรูปแบบหรือกระดาษสำเนา หรือก๊อปปี้ ที่ใช้ในการศึกษาระดับประถมในสมัยโบราณ ครูจะสร้างแบบสำเนาของการเขียนขึ้นมา และนักเรียนต้องเขียนตามแบบอย่างแม่นยำที่สุดเพื่อคัดลายมือให้สมบูรณ์ พระคัมภีร์ข้อนี้สำแดงให้เห็นว่า แบบสำเนาที่เราต้องทำตามเพื่อไปสู่ความสมบูรณ์นั้นคือพระเยซู ก่อนเริ่มต้นงานรับใช้ พระเยซูเสด็จไปที่แม่น้ำจอร์แดนเพื่อรับบัพติศมาจากยอห์น แม้ว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาจะยังไม่ทราบว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่เขายอมรับว่าพระเยซูทรงชอบธรรมกว่าเขามาก เพราะวิถีชีวิตที่พระองค์ทรงดำเนินมาตลอดจนถึงช่วงเวลานั้น ยอห์นกล่าวว่า ข้าพระองค์ต่างหากที่ต้องการรับบัพติศมาจากพระองค์ ควรหรือที่พระองค์เสด็จมาหาข้าพระองค์ ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่สามข้อสิบสี่ ยอห์นประหลาดใจถึงการถ่อมพระทัยของพระเยซู แต่พระเยซูตรัสตอบว่า บัดนี้จงยอมเถิด เพราะสมควรที่เราทั้งหลายจะกระทำตามสิ่งชอบธรรมทุกประการ ตามที่เขียนไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่สามข้อสิบห้า ปกติยอห์นให้บัพติศมาแก่ผู้คนเพื่อแสดงถึงการกลับใจใหม่ แต่พระเยซูไม่เคยทำบาป ดังนั้นจึงไม่มีอะไรให้กลับใจใหม่ แม้ว่าพระเยซูจะได้รับบัพติศมาจากยอห์น แต่บัพติศมาของพระองค์นั้นไม่เหมือนกับของคนอื่น พระเยซูได้ให้ความหมายใหม่ของการรับบัพติศมา เราได้พบความหมายนี้จากคำตอบที่พระเยซูได้ให้แก่ยอห์น คำประกาศของพระองค์ได้สร้างบรรทัดฐานขึ้นมาใหม่ว่า การบัพติศมาในน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความชอบธรรมของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้ตรัสว่า สมควรแล้วที่พระองค์จะทำเช่นนี้เพื่อให้ความชอบธรรมทุกประการสำเร็จ แต่พระองค์ตรัสว่า สมควรแล้วที่พวกเราจะทำเช่นนี้ เพื่อให้ความชอบธรรมทุกประการสำเร็จ โดยการใช้คำในรูปพหูพจน์ พระองค์กำลังหมายถึง คนทั้งหลายที่เดินตามแบบอย่างของพระองค์ในการรับบัพติศมาในน้ำด้วย ครั้งหนึ่ง ดีเล็ก ปรินซ์ เคยเขียนไว้ว่า เมื่อพระองค์ตรัสว่าให้เป็นไปตามนั้นเถิด พระองค์หมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่สมควร หรือในอีกแง่หนึ่ง สิ่งนี้ทำให้ความชอบธรรมทุกประการสำเร็จ เมื่อเรารับบัพติศมาในพระนามของพระเยซู ในฐานะเป็นผู้ติดตามพระองค์ คุณไม่ได้รับบัพติศมาเพื่อการกลับใจใหม่ คุณได้กลับใจแล้ว แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ว่าทำไมคุณจึงรับบัพติศมา แต่คุณรับบัพติศมาเพื่อให้ความชอบธรรมทุกประการสำเร็จ หรือเพื่อให้ความชอบธรรมทุกประการครบบริบูรณ์ จดหมายฝากที่เขียนไปถึงคริสตจักรในโครินธ์ อัครทูตเปาโลกล่าวว่า ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์ ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่ง ในฐานะคริสเตียน เรามีความรับผิดชอบและสิทธิพิเศษที่ใหญ่โตในการที่จะเป็นเหมือนพระเยซู พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่เราต้องติดตาม เป้าหมายใหญ่ที่สุดของเราคือการเป็นเหมือนกับพระองค์ เพื่อโลกนี้จะได้รู้จักพระองค์ผ่านทางชีวิตของเรา หากพระเยซูผู้ไม่เคยกระทำบาปเลย ยังทรงบรรลุผลของการรับบัพติศมา เรายิ่งต้องทำสิ่งนั้นมากสักเท่าใด พวกเราที่ต้องการชีวิตใหม่ ที่ธรรมชาติตัวเก่าได้ถูกฝังไว้ และเราได้บังเกิดใหม่สู่ชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลาย ประพฤติตามพระคำของพระเจ้านำมาใช้กับบทเรียน บัพติศมาไม่ได้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่พระเยซูได้ทำเป็นแบบอย่าง ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำเป็นต้นแบบสำหรับชีวิตของเรา เราควรจะเป็นเหมือนพระองค์ในทุกทาง ให้คุณเขียนออกมาห้าสิ่ง เกี่ยวกับพระเยซูในสิ่งที่คุณชอบ และที่คุณต้องการนำมาปรับใช้ในชีวิตของคุณเอง และต่อจากนั้นให้เขียนว่า คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อประพฤติตามแบบอย่างของพระองค์ในชีวิตประจำวันของคุณ ข้อควรจำจากบทเรียน พระเยซูเป็นต้นแบบเดียว ที่คริสเตียนทั้งหลาย ควรจะทำตาม พระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง ในทุกสิ่ง พระเยซูเป็นต้นแบบเดียว ที่คริสเตียนทั้งหลายควรจะทำตาม พระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง ในทุกสิ่ง ขอพระเจ้าอวยพรครับ